ทุกคนวันนี้เราจะมาลงคลิป TikTok นะคะ เลือกทั้งเสียงดนตรีนะคะ และก็เสียงพากย์ของเราในคลิปคลิปเดียวนะคะ ใน TikTok ที่เดียวเลยเรามาเริ่มเลือกเอฟเฟกต์นะคะครูฟ้าก็เลือกเอฟเฟกต์ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกที่ 60 วินาทีนะคะหรือใครจะเลือก 15 วินาทีก็แล้วแต่เลยเราก็มาเลือกเสียงเพลงที่เราจะเลือกครูฟ้าก็ได้เลือกดนตรีไว้แล้วนะคะ เราก็กดมาเลือกดนตรีที่เราชอบ เราก็กดเราก็มาที่นะคะเราได้ดนตรีที่เราชอบแล้วเราก็มาทำการรีวิวสินค้าหรือทำคลิปที่เราชอบเลยนะคะ จะเต้นจะทำอะไรทำอาหารหรือรีวิวสินค้าก็ตามใจนะคะ เราก็ทำเลยนะคะ แล้วก็รีวิวไปเลยนะคะท่าทางของเราคือไม่ต้องพูดเลยนะคะ เพราะเราจะพากย์ทีหลังเนาะอย่างสินค้าของครูนี่นะคะครูฟ้าก็ยกสินค้านู่นนี่นั่นมานะคะ หรือเราจะทำภาพประกอบอะไรก็ได้นะคะ เราก็ทำไปนะคะ แล้วเราก็จะมาพากย์ทีหลังนะคะ ทุกคนเมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราก็กดถูกเลยนะคะแล้วเราก็มาฟังเสียงนะคะว่าเสียงดนตรีเป็นเสียงดนตรีที่เราชอบโอเคแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาที่เสียงนะคะ เราก็มาที่เสียง แล้วเราก็มาที่ระดับเสียงนะคะระดับเสียง 100%นะคะ เราจะพากย์ไงคะทุกคนเราต้องเบาเสียงนะคะ เราต้องเบาเสียง เพราะว่าเสียงพากย์ของเราต้องเด่นกว่าเสียงดนตรีนะคะ แต่เสียงดนตรีเราก็อยากให้มีใช่ไหมคะ เราไม่อยากให้คลิปเราเงียบเกินไปนะคะโอเคนะคะ เมื่อเราได้เสียงแล้วนะคะ เราก็แตะหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็เราก็มาทำการพากย์นะคะ นี่เลยนะคะ กดมาที่พากย์เสียงนะคะ แล้วเราก็กดมานะคะ ตรงนี้เลยนะคะกดค้างนะคะ แล้วเราก็พากย์เลยนะคะเราก็ดูภาพประกอบนะคะอุ้ยครูฟ้านะคะไปเจอนะคะ กาแฟตัวหนึ่งนะคะใน TikTok มาเขาบอกว่าหอมอร่อยนะคะ และคนที่บอกว่าอ้วนนะคะ ดื่มแล้วนะคะ สุขภาพดีอุ่นดื่มแล้วไขมันลดนะคะ ครูฟ้าก็เลยสั่งมากินเลยค่ะวันนี้นะคะแล้วเราเสร็จนะคะ เราก็เพดูนะคะ เพฟังดูนะคะ
เราก็ดูภาพประกอบนะคะอุ้ยฟ้านะคะไปเจอนะคะ กาแฟตัวหนึ่งนะคะใน TikTok มาเขาบอกว่าหอมอร่อยนะคะและ
เห็นไหมคะแล้วเราถ้าเราได้ดังใจแล้วเราก็บันทึกเลยค่ะ บันทึกเสร็จนะคะ เราก็
บอกว่าอ้วนนะคะ ดื่มแล้วนะคะสุขภาพ
เช็ค เรียบร้อยดูดีใช่ไหมคะ
ดื่มแล้วไขมันลดนะคะครูฟ้า
เราก็มากดถัดไปเลยค่ะ แล้วเราก็เขียนหัวข้อนะคะ แล้วก็แฮชแท็กนะคะ อย่าลืมแฮชแท็กนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดให้ทุกคนเห็นนะคะ จะให้ถ้าไม่เกิน1นาทีก็จะ duet ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเลือกปกนู่นนี่นั่นก็ไปดูตามคลิปหลังแล้วกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โพสต์นะคะได้เลยนะคะ โอเค ใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้เลยค่ะ